สวัสดีครับนักเรียนครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ สัปดาห์ หลัง นะครับคลิปนี้ก็จะเป็น ในส่วนของการใช้นะครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะครับ ที่มีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยนะครับมา ออกแบบนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเราไปทบทวนกันก่อนว่า ลักษณะของสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างไรลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตเป็นอย่างไรนะครับ เรายังจำได้ไหมว่า สิ่งมีชีวิตมีลักษณะอะไรบ้างที่แสดงให้เห็นว่า สิ่งเหล่านี้สิ่งแวดล้อม อันนี้เป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งแวดล้อมอันนี้ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตเราสามารถแยกได้หรือยังครับ ถ้าแยกไม่ได้เดี๋ยวคุณครูจะ นำอธิบายนะครับ ให้เข้าใจนิดนึงนะครับลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะครับเดี๋ยวไปดู ลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะครับ ลักษณะเด่นเลยนะครับของสิ่งมีชีวิตก็คือมัน สามารถกินอาหารได้นะครับ อันนี้ หน้านี้ยังเป็นภาระงานนะครับที่เราจะต้องมาออกแบบสวนหย่อมซึ่งสัปดาห์นี้คุณครูจะให้นักเรียนทำนะครับโดยการออกแบบสวนหย่อมที่มีความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับเราจะมีการจัดวางอย่างไรนะครับ ดังนั้นลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะครับThe Garden Design นะครับ กิจกรรมที่ 4 แล้ว มาดูคำศัพท์ครับ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะครับ อันที่1เลยนะครับมันสามารถหายใจได้นะครับ สามารถหายใจได้ อันที่2สิ่งมีชีวิตต้องสามารถเจริญเติบโตได้คือใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้น สูงขึ้น ขยายออกกว้างได้นะครับ สืบพันธุ์ได้นะครับก็คือสามารถออกลูกออกหลานได้นะครับนั่นคือลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะครับ ขับถ่ายก็คือสามารถนำของเสียออกจากร่างกายได้นะครับ มีการกินแล้วก็มีการขับถ่ายนะครับมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับ ตอบสนองต่อกลิ่นต่อเสียงต่อการสัมผัส ต่ออุณหภูมิต่อความร้อนนี่ก็คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาออกแบบ สวนสัตว์กันนะครับมาดูความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตก่อนนะครับ สิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องการสิ่งไม่มีชีวิตเพื่ออันที่หนึ่งเลยนะครับเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยนี่ทบทวนของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยนะครับเพื่อหายใจต้องการอากาศเพื่อหายใจ เป็นอาหารกินดื่มนะครับหรือการสังเคราะห์แสงของพืชหรือการสร้างอาหารของพืชก็ตามนะครับ แล้วก็เพื่อความอบอุ่นเพื่อการสร้างอาหารนะครับนี่ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตเมื่อเรารู้ความสัมพันธ์แล้วว่า สิ่งมีชีวิตมีลักษณะอย่างเนี้ยมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิต อย่างไรแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาเอาความรู้มาออกแบบว่า เราจะจัดสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตให้อยู่ร่วมกันแล้วมันสามารถ เจริญเติบโตดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไรนะครับก็นำมาสู่การ จัดสวนหย่อมนะครับ คุณครูให้ออกแบบนะครับไม่ได้จัดจริงแต่อยู่ที่โรงเรียนอาจจะลองจัดลองปลูกต้นไม้เรามาช่วยกันปลูกต้นไม้ รดน้ำพรวนดินอะไรได้แต่ว่าพออยู่ที่บ้านเอาเป็นว่าออกแบบอย่างเดียวนะครับหรือใครอยากจัดจริงก็ลองดูก็ได้อันนี้ รูปที่1เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า <coughs> มีการนำก้อนหินนำน้ำนะครับพืชมาปลูกล้อมรอบสระน้ำไว้พืชนี้ก็ต้องการน้ำในการนำไปสร้างอาหารการเจริญเติบโตนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ออกแบบ นะครับเราเอาความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตมาจัดให้มันสวยงามตามแบบนะครับ ว่า เราจะเอาสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างนะครับ มีให้ดูหลายแบบนะครับเผื่อว่า ใครสนใจ ลองเอามาออกแบบของตัวเองเผื่อได้สร้าง ให้ทำที่บ้านนะครับมีก้อนหินเห็นไหมครับมันมีความสัมพันธ์กันอยู่ระหว่างก้อนหินดินพืชนะครับพืชบางชนิดอาจจะเกาะตามก้อนหินอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็มีก้อนหินเพื่อความสวยงามด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างที่เอามาให้เราดูนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาออกแบบนะครับ อย่างที่คุณครูบอกว่าเราสามารถจัดได้ตามจินตนาการได้เลยว่าเราจะจัดให้มันมีสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรนะครับ สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างไรจัดให้มันมีความสมดุลสวยงาม ไม่ใช่ว่า มีปลาแต่ไม่มีน้ำให้อยู่นะครับ มีช้างแต่ว่า มีบ่ออยู่เท่า นิดเดียวมันก็ไม่ได้มันก็ไม่สมดุลกันนะครับลองออกแบบให้สมดุลกันนะครับ นี่ก็คือภาระงานสัปดาห์นี้นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวให้ไปดูนะครับ ภาระงานของนักเรียนสัปดาห์นี้นะครับ นักเรียนก็ออกแบบสวนหย่อมตามจินตนาการได้เลยนะครับ อันนี้ก็คืองาน ให้ออกแบบในกล่องสี่เหลี่ยมในกรอบสี่เหลี่ยมแค่นี้เองนะครับสำหรับใครที่ปริ้นออกมานะครับ ใครที่ไม่ปริ้นออกมาก็สามารถเอากระดาษ A4 ธรรมดาก็ได้นะครับ ออกแบบตีกรอบให้มันนิดนึงเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนของคุณครูเนี่ยตีกรอบให้มันนิดนึงแล้วก็ วาดภายในกรอบนะครับ ลองดูว่าการออกแบบของนักเรียน การจัดสวนหย่อมของนักเรียน ที่มีความสมดุลระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตเป็นอย่างไรนะครับ แล้วแต่จินตนาการได้เลยนะครับ อันนี้สำหรับคนถ้าใครที่ เขียนนะครับ ก็แค่ วาดรูปในกรอบอย่างเดียว ใครที่ปริ้นออกมาก็สามารถปริ้นทำในนี้ได้เลยนะครับ ในกรอบนี้ได้เลยแล้วเขียนชื่อเรียบร้อย ถ่ายรูปส่งมาในเพจเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ในเพจก็ คุณครูตรวจไป เกือบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้เอามาลงให้ว่าของใครยังค้างงานชิ้นไหนนะครับ ส่งข้อความมาในเพจเหมือนเดิมครับ ถ่ายรูปส่งมาได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อออกแบบชิ้นงานนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนไปทำ ใบงาน Live Worksheet ใบงานที่ 4 นะครับ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต นะครับ วิธีการก็คือ เขาบอกว่าจงระบุสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตให้ตรงกับลักษณะที่กำหนดให้ถูกต้อง 1. สามารถเจริญเติบโตได้ can grow ภาษาอังกฤษแถมมาด้วยนะครับ อันไหนสามารถเจริญเติบโตได้เราคลิกเลือกเลยครับ คลิกได้มากกว่า 1 รูปนะครับ จะคลิกทั้ง 4 รูปก็ได้นะครับ แต่ว่ามันตัดคะแนนหายหมดเลยนะครับ ข้อที่ 2 สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้า can responsive to stimuliนะครับ ก็ อันนี้ก็เลือกเหมือนกันนะครับ อันไหนที่สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ ข้อที่ 3 สามารถเคลื่อนไหวได้ can move to another place another place นะครับ อันไหนสามารถเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้นะครับ เราก็ติ๊กได้เลยนะครับ เคลื่อนไหวได้พูดง่ายๆ เคลื่อนไหวได้นะครับ ข้อที่ 4 ไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ cannot reproduce นะครับ อันไหนไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ แล้วก็ข้อที่ 5 ไม่สามารถหายใจได้ cannot respire นะครับ แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่เหมือนเดิม แล้วก็กด finish มานะครับ มันก็จะขึ้นกล่องมา แล้วก็พิมพ์ชื่ออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ชั้น แล้วก็กดปุ่ม send ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือภาระงานสัปดาห์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้งาน ให้นักเรียนใช้จินตนาการนะครับ ออกแบบวิเคราะห์ ว่าความสมดุลความ ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตจากการออกแบบสวนหย่อมเนี่ยง่ายๆเนี่ย มันสมดุลกันแล้วหรือยัง แล้วก็ลองทำนะครับ สัปดาห์นี้ก็งานไม่เยอะให้พวกเราได้เตรียมความพร้อมก่อน น่าจะก่อนจะเปิดเทอมนะครับ ถ้าสัปดาห์หน้าไม่ทันก็อาจจะทดสอบออนไลน์อีกสักหน่วยหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูว่าคลิปนี้นะครับก็จะให้นักเรียน ได้ศึกษาเรื่องนี้เป็นหลักนะครับ เรื่องของลักษณะของสิ่งมีชีวิต สามารถจำแนกสิ่งมีชีวิตได้ สามารถบอกความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตได้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้คลิปนี้ก็ขอให้พวกเราโชคดีห่างไกลโควิดทุกท่าน สวัสดีครับ
Monster Kill.